มาดูโจทย์ข้อที่ 3 กันต่อเลยในแบบฝึกหัด 1.2 ขอไข่คณิตศาสตร์ม.3 เล่ม 1 พื้นฐานสสวท บทที่ 1 นะครับ โจทย์ข้อที่ 3 เขาบอกว่าถัง เก็บน้ำฝนทรงกระบอกของโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งหนึ่งสูง 4 เมตร วัดเส้นรอบวงภายในถัง ได้เท่ากับ 3.14 เมตร ถังใบนี้เก็บน้ำฝนไว้ได้มากที่สุดเท่าใดก็คือเก็บได้ปริมาตรเท่าไหร่นั่นเองโอ้ค่อยหาปริมาตรเรามาดูรูปจำลองกันก่อน จะได้เข้าใจง่ายขึ้น มาแล้วเอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาละนะครับนี่คือรูปจำลองของโจทย์ ถังเก็บน้ำฝนสูง 4 เมตรวัดจาก ตูดถังเล็กง่ายๆเลยนะไปถึงปากถังเนี่ยนะ4 เมตรเอาละวัดเส้นรอบวงนี่คือเส้นรอบวงนะครับวัดทั้งหมดทั้งวงกลมสีแดงๆเนี่ยวัดไอ้วงกลมสีแดงๆข้างในเนี่ยนะครับสีแดงๆที่อยู่ข้างในนะ ได้เท่ากับ 3.14 เมตรครับ นะแต่เราไม่รู้ไอ้ตัวนี้รัศมีเท่าไหร่เราก็ไม่รู้หรือเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ และโจทย์ให้ถามหา ว่าปริมาตร มันคือเท่าไหร่ ใช่ไหมเราก็ไปดูว่าโอ้ถ้าสูตรปริมาตรเนี่ยมันก็ต้องพาย r ยกกำลังสอง h r ก็คือรัศมีคือตัวนี้แต่เราไม่รู้ r แล้วเราจะหายังไงล่ะมาดูกันต่อนิดนึงนะครับ นี่คือตัวที่เราไม่รู้ มาดูวิธีคิด ที่เรารู้คือเส้นรอบวงและสูตรของเส้นรอบวงคือ2พาย r r ก็ยังไม่รู้อีกเหมือนเดิม ไม่เป็นไรแต่เรารู้อะไรครับเรารู้ว่าเส้นรอบวงภายในทั้งหมดมันเท่ากับ 3.14 มีค่าโดยประมาณเท่ากับ 2 คูณด้วยพายก็คือ 3.14 และคูณด้วย r ที่เราไม่รู้ก็ค้างเอาไว้แบบนี้เลยลูก นะครับเราจะเห็นว่ามันอยู่ในรูปของสมการนะอันนี้ก็เครื่องหมายเท่ากับนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าเขียนว่าเป็นค่าโดยประมาณเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ก็ใช้หลักสมการครับ r ก็เสมือนเป็นตัวแปรเราก็ค้างตัว r เอาไว้ 314 ก็ค้างเอาไว้และฝั่งนี้ มันเป็นตัวคูณเราจะย้ายฝั่งนี้นะครับฝั่งขวานี่เอามาฝั่งซ้ายเพราะฉะนั้นจากคูณการย้ายข้ามฝั่งในหลักของสมการต้องกลายเป็นหาร เราก็ได้สูตรออกมาเรียบร้อยนะครับปรากฏว่าโจทย์ให้มาง่ายมากเลย 3.14 นะครับแล้วก็พอดี ค่าพายก็ 3.14 เพราะฉะนั้น2ตัวนี้หารกันก็จะได้ 1 2คูณ1ก็เป็น 1 ข้างบนก็มีผลเป็น 1 เพราะฉะนั้นค่ารัศมีก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ1ส่วน2ถูกต้องนะครับเศษ1ส่วน2นั่นเองเศษ1ส่วน2เมตรเนี่ยเราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ครึ่งเมตรลูกครึ่งเมตรมีหน่วยหนึ่งก็คือ 0.5 เมตรนี่เขาเรียกกันว่าครึ่งเมตร นะเขียนเป็นเลยรูปคณิตศาสตร์คือ 0.5 เมตรหรือเขียนในรูปเศษส่วนก็เป็นเศษ1ส่วน2เมตรค่าเดียวกันเลยเอาละเราได้อะไรแล้วเราได้ค่า r แล้วเราก็เอาค่า r ไปหาในสูตรของปริมาตรต่อไปนะ เราก็ใส่แทนค่าพายด้วย 3.14 คูณด้วย r ได้แล้วนะครับคือตัวนี้นะ 0.5 ยกกำลัง 2 และคูณด้วย s ของถังที่รู้แล้วก็คือ 4 เมตรนั่นเอง 0.5 ยกกำลัง 2 คือ 5 คูณ 5 เป็น 25 นะครับทศนิยมของการยกกำลัง ก็คือ 0.5 คูณ 0.5 เพราะฉะนั้นทศนิยมที่ได้ต้องเป็น 2 ตำแหน่ง อันนี้เคยดูข้อแรกๆไปแล้วนะ คงจะเข้าใจนะครับ เราก็มาตั้งคูณกันเลยวิธีคูณทำยังไงดีล่ะ นะเราก็มาดูวิธีคูณตัวนี้ก่อนนะครับ เอาตัวที่ง่ายก่อนมาคูณกันคือ25กับ4เนี่ยคูณกันมาได้100จำไว้เลยนะลูก25คูณ4เป็น100เสมอบางทีเราก็จำเอาไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับ พอได้100เสร็จก็เอา100เนี่ยไปคูณกับ 3.14 วิธีการคูณก็ 3.14 ตั้งคูณด้วย100แบบนี้ นะข้างหลังเป็น0ก็ชักลงมาแล้ว314เราก็มาใส่ไว้ข้างหน้าคำตอบเราก็จะออกมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นนับทศนิยมครับ1 2 3 4ตำแหน่ง1 2 3 4เพราะฉะนั้นทศนิยมอยู่หน้าเลข1คำตอบที่ได้ก็จะเป็น 3.14 ลูกบาศก์เมตรนี่คือคำตอบข้อที่3นะก็ตอบว่าถังใบนี้เก็บน้ำฝนไว้ได้มากที่สุดประมาณ 3.14 ลูกบาศก์เมตร โอเคไม่ยากใช่ไหมนะครับสามารถที่จะเข้าใจได้ไม่ยากนะคณิตศาสตร์ไม่เกินความสามารถของเราทุกคนนะครับ และเดี๋ยวไปดูต่อในคลิปถัดไปข้อที่4